ดอกไม้ สวยๆ งาม ต้องการน้ำแล้วเหี่ยวแล้ว เริ่มเหี่ยว โอ้ยวันนี้แม่มานอนทั้งวันไม่ใช่ทั้งวันเนาะครึ่งวันจ้ะ ตื่นเที่ยงครึ่ง พอลุกขึ้นมา7 โมงมาทำมัน กล่องข้าวให้เอม่าไปโรงเรียนนะแล้วพ่อเขาไปส่งแม่เอม่าก็นอนเพราะว่าไม่ไหวจะเมื่อเหนื่อยเมื่อวานแล้วก็วันนี้ก็คงอยู่บ้าน ตื่นขึ้นมากะเที่ยงครึ่งตอนนี้บ่ายโมงครึ่งได้ชั่วโมงหนึ่งแล้วก็ทำโน้นทำนี้ได้ชั่วโมงหนึ่งก็จะทำน้ำก๋วยเตี๋ยวจะใส่เกี๊ยวลงไป พริกไทยดำ อยากได้พริกไทยขาวก็ใส่ได้แล้วก็รสดี ส่วน อย่างก็คือซีอิ๊วขาวอยู่ข้างล่างนะทำงวดก่อนนะ หมดไปแล้วขี้เกียจลงไปเอาเพราะมันอยู่ข้างล่างแล้วก็อันนี้จะทำน้ำข้าวปุ้น ขนมจีนน้ำยา น้ำยาอีสานน้ำยาปลาได้จ้ะ ส่วนพี่ออยหั่นเนื้อให้แม่วันนี้จะกินไม่ใช่หมูกระทะกินเนื้อย่างเนาะเนื้อย่างเกาหลีแล้วแต่เราจะเรียกว่ามันเป็นเนื้อ อันนี้อารมณ์ดีซื้อเนื้อให้ลูกซื้อมาเมื่อวานนี่แหละจ้ะเนื้อมันแพงกว่าหมูนะ ทีแรกก็ไม่อยากให้ทำหรอกเนื้อน่ะ <laughs> แต่ทีสองก็เลยให้ลูกทำแล้วก็แชมปิยองงวดก่อนทำกินนะแชมปิยองทุกกล่องหนึ่งไม่พออันนี้ครึ่งโลจ้ะแชมปิยองนี่ถูกแล้วก็แซ่บน้ำยาขนมจีนต้มเมื่อวานเพราะว่าเมื่อวานนี้ทำอะไรนะตำซั่ว ขนมจีนกับใส่บะทาไก่เนาะจ้ะกับบักหุงเพราะว่าฝากคุณสาซื้อบักหุงมาบักหุงก็ขมขมพี่น้องมะละกอมันอยู่ในตู้เย็นเขานานเลยเนาะอยู่ร้านเอเชียก็ไม่ได้โทษเขาหรอกเพราะว่าเขาเอามาเขาสั่งมาเขาก็ไม่รู้นะขมแต่ถ้าเป็นบางคนก็คงทิ้งแต่แม่เอม่าตำครึ่งหนึ่งแล้วเหลืออีกครึ่งหนึ่งมึงนะ เหลือไว้ครึ่งหนึ่งไว้ตำอีก เสียดายไม่อยากทิ้งข้าวแกงเหี่ยวแล้วแม่มากก็เลยแบ่งครึ่งแล้วแช่น้ำไว้ให้มันเต่งตึงเมื่อวานตำ อันนี้พอดีคุณครูโทรมาว่าสันปนอพี่น้องคุณครูประจำชั้นโทรมา ก็เลยไปรับสาย โทรศัพท์ครูก่อนนี่ผักของเรา ก็น้องออยทำมา <coughs> น้องออยซื้อผิด แม่บอกว่าให้ซื้อผักบุ้งแต่คนก็เลยซื้อ <laughs> ถั่วงอกมาแม่พี่น้องมา ซื้อถั่วงอกมาเพิ่นนึกว่าผักบุ้งที่แม่บอกว่าผักบุ้งที่เรากินกับก๋วยเตี๋ยวอ่ะกินกับก๋วยเตี๋ยวที่เมืองไทยอ่ะมันทำเอามาทำหมูกระทะอร่อย ลูกสาวก็เลยซื้อผักซื้อถั่วงอกมาเพราะว่านึกว่าเป็นผักบุ้งเพราะว่าก็เข้าใจเนาะเขามาอยู่ต่างประเทศตั้งแต่เป็นเด็กนะพี่น้องก็คือฟังแบบไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเงี้ย ส่วนอันนี้ก็คือขาดไม่ได้ เซเลอรี่ แล้วก็อันเนี้ยที่จริงมันต้องมีโหระพาด้วยแต่อันนี้ ไม่ได้ใส่เนื้อย่างไม่ได้ใส่ไอ้เนื้อย่างเกาหลีด้วยอันนี้จะใส่ข้าวปุ้นจ้ะ วันนี้เขาบอกว่าไม่แดด แต่ว่าก็คืออ้าวอบอ้าวนะแม่พี่น้องก็คือร้อนอบอ้าวนะถ้าเป็นบ้านเราก็ว่าโอ๊ยอบอ้าวเฮ็ดสิออกบ่น่ะเนาะแต่เจ้าว่าบ่เนี่ยอบอ้าว เห็นลูกกินหมูกระทะแล้วชอบแม่มากก็เลยต้มน้ำเกือบเต็มหม้อนี่แหละจ้ะเนี่ยเกือบเต็มหม้อก็คือต้มใหม่นะน้ำซุปของหมูกระทะต้มใหม่แล้วทีนี้ลูกบอกว่าไม่ได้กินเนี่ยเพิ่งเททิ้งพี่น้องขอโทษขออภัยนะให้ดูขยะแต่เป็นขยะที่สะอาดเพราะว่าน้ำมันเริ่มเปรี้ยวแล้วเสียดายน้ำซุปไม่ได้กินเลยเกือบเต็มหม้อพี่น้องใส่กระดูกหมูด้วย แต่วันนี้ไม่มีกระดูกหมูแล้วก็ใส่หมด ก็จะใส่เนื้อเศษเนื้อนี่แหละ แทนให้มันไอ้นี่เนาะให้มันหอม รากผักชีเนี่ยไม่มีเลย ขนาดผักชียังไม่มีเพราะว่าไม่ได้ไปร้านไทยพี่น้องอย่าไปร้านไทยก็จะซื้อมาหน่อยนึงเพราะใกล้กลับไทยแล้วเนาะก็จะแบบ ไม่ซื้อมาเยอะนะรากผักชีไม่มีเลย แต่เราก็จะใส่ราก celery เขาจะเรียกว่ารากหรือเปล่าไม่ใช่เรียกว่ารากเนาะเพราะรากไม่มีแม่เอมม่าก็จะตัดเอาตรงนี้จ้ะเขาก็เอาไปปลูกได้นะนี่ แต่ว่าแม่เอมม่าไม่ปลูกเขาจะกลับไทยอยู่มันไม่มีคนดูแลก็จะตัดเอาตรงนี้ใส่ให้มันหอม แล้วก็จะใส่หัวหอมใหญ่ด้วยหอมหนึ่ง <laughs> หอมหนึ่งโอ๊ยหัวหอมใหญ่ก็หมดพอดีจ้ะใส่หัวหอมใหญ่ให้เขาหวานเนาะให้น้ำซุปหวาน แล้วก็จะใส่รากไอ้นี่ด้วย เนี่ย มันไม่รากเนาะใส่อันหัวตรงนี้ผักกาดขาวนะตัดเอาตรงนี้ใส่ให้มันหอมหวาน อยากจะใส่แครอทด้วยจ้ะ แครอทนี่ก็เพิ่มสีสันให้สวยแล้วก็ความหอมความหวานเนาะออกมาจากแครอทแต่ว่าแครอทแพงโลละ29นู่นช่วงนี้ก็เลยไม่ซื้อจ้ะหอมหัวใหญ่ รากอัน รากอย่างเง่าเนาะเง่ากาดขาวส่วนอันนี้ก็ celery โอ้ กลับมาแล้วเหรอบ่าย 2แล้วพี่ออยกำลังจะกินเนื้อย่างเนื้อย่างเกาหลีอยู่ โอ้ <laughs> เนื้อย่างเกาหลีพูดเล่น อ๋อ เอาอหย่างมาแน่เนาะเป็นถุงพลุงพลังคือขยะแถวเนาะปะนี่โอ้ยหนูทำอะไรมานี่ลูกสวยจังเลยเนี่ยฮะ โอ้ยเอาอหย่างมันใกล้จะปิดเทอมแล้วครูเขาก็ให้เอาของที่เด็กน้อยทำประดิษฐ์ประดอย ความรู้สร้างสรรค์ที่โรงเรียนเอากลับมาบ้านจ้า อันนี้เฮ็ดโรงเรียนบ่นี่ มี น้ำบ่อด้วย อันนี้แหละที่แม่มาอยากเอาไว้ในสวนเนี่ยอยากทำคือสวนเหมือนน้ำบ่อแต่ไม่มีบ่อนะแม่ เอ็มม่า ยังไม่ได้อะไรให้แม่เลยเนี่ย สวัสดีค่ะหน่อย
สวัสดีค่ะ
เลิกเรียนมาก็ไม่สวัสดีค่ะ เอาแล้วก็ไม่เปิดคลิปด้วยเหรอ โอ้ สงสัยอันเป็นโรงเรียนมาพี่น้องอากาศดีเนาะ คุณครูกับพาเล่นข้างนอกแล้วก็เมื่อแหละแม่เอ็มม่าเปิดคลิปก็ได้จ้ะสวัสดีจ้า มาพบมาพ่อกับเอ็มม่าอุ้ยกับแม่เอ็มม่าอีกเลยเด้อจ้า มีอะไรมั่งนะลูก
นี่เป็นมอลลี่ แต่เอ็มมายังไม่ได้ทำ
ทำยังไม่เสร็จ ทำยังไม่เสร็จมาดูสิ โอ้เป็นกิจกรรมวาดรูปที่โรงเรียนทาสีเนาะทาสี แต่ว่าบ้านนี้แล้ว บ้านนี้แล้ว เป็นทะเลพี่น้องเบิ่งเตสีกับลูกอันนี้มีปลาตัวน้อยๆด้วยเนี่ย เอาไข่คือบ่คน ต้องค้นเข้ากันซะก่อน ค้นเข้าเบิดเลย มันค้นไข่มันเสร็จให้เนื้อมันนัวมันนุ่มมันค้นเข้ากันแล้ว พักหั่นซ้ำหน่อยกินผู้เดียวสิที่หั่นหน่อยเถอะ เบคอนก็มีนะจ๊ะเบคอนเน้นๆ เบคอนก็ต้องตัดครึ่งสิลูกมันยาวโพด
Oh my god.
อีกระปูมีก้านเดียวจ้ะ
Okay.
โอเคกายเอ็มมาปั่นจักรยานเมื่อยแล้ว ปั่นจักรยานเลิกเรียนมาปั่นอยู่10-15 นาทีมันก็ฮ้อนเนาะจ้ะ ปั่นอะไรก็มากินน้ำกันเลยบัดนี้
Skal du ha?
เอาล้นล้นล้น <laughs> เป้าหบลูกเป้าดูด ว้าย นี่ไงกุ้งของเราซื้อมาวานทั้งกุ้งต้มสุกแล้วเออบแมนกุ้งต้มสุกแกะ ยังไม่แกะแล้วก็กุ้งดิบยังไม่แกะ อดใจไม่ได้ต้องกินกับลูกก่อนน้อยนึงก่อนจะไปอาบน้ำทำไมต้องอาบน้ำเพราะว่าเมื่อวานก็อาบแล้วล่ะแต่ว่าตอนเย็นเนาะแต่ว่าวันนี้ก็คือนอนครึ่งวัน เหงื่อมันออกได้อากาศดีต้องไปอาบน้ำก่อน มันกระดิ่งจ้ะลูก แม่ว่าเดียวกับข้าวให้พ่อนี่เนี่ย อัน เพิ่นให้คุณสากินก่อนจ้ะแต่ว่าเพิ่นบ่กินซุปว่าซั่นคันซุปก็คือซดซุปต่างหากเนาะฝรั่งวันนี้แม่มาจะไป อันบ้านฟิลิปปากับ <laughs> ไปบ้านฟิลิปปากับพี่ออยแป๊บนึงเดี๋ยวก็จะมาจ้ะ เดนุกอะไรวินโดฮากริลเลยไหม นะ
Nei, nok da.
นุก
Har vi
อิสโกยะ กินกุ้ง เบคอนแล้วกันเนื้อจ้ะ เก็บไว้เดี๋ยวไม่ใช่อะไรนกจะมากินเวลาคนไม่อยู่นะพี่น้องแม่มาเก็บไปไว้ในเฮือนก่อน เดี๋ยวพี่เอ็ดก็มากินเลยลูกชายคนโตมาก็มากินเลยจ้ะ
Nei, 36.
ป้าดพี่น้ำหวานคือบาท่าน้อยแท้ นี่ <laughs> ไม่อ่านก็มา อันมาเฮ็ดธุระป้าปังมายืมรองเท้าพี่อ๋อยมายืมรองเท้าพี่หวานเพราะว่าวันนี้เขาจะใส่ไปงานอาร์ตลิตโพสคุณแหละ มื้ออื่นแต่โอ้มื้ออื่น ใส่ไปมื้ออื่นเป็นวันที่วันสุดท้ายของโรงเรียนหน้าร้อนปีนี้เขาจะปิดเขาเรียกอาร์ตลิตหนึ่งสกุลเลยเนาะนั่นแหละแล้วทีนี้ไม่มีรองเท้าสีขาวที่มันเข้ากับกระโปรงเขาเลยมายืมพี่หวานพอยืมเสร็จแล้วก็จะกลับบ้านจะอาบน้ำแล้วนะจ๊ะไม่จะไม่อาบนะเพราะว่าเหม็นเหงื่อแล้วทีนี้ฟิลิปปาจะตามกลับไป เล่นกับพี่เอมม่าที่บ้านเพราะว่าชวนฟิลิปปาไปเล่นน้ำจ้ะระหว่างทางกลับบ้านก็แวะซื้อ กุ้งจะไปปิ้งไปย่างหน่อยๆนึงสังเกตไหมวันนั้นแม่เอมม่ามาซื้อยังเต็ม อันช่วงนี้อากาศแบบอากาศมันดีมากนะพี่น้องอากาศดีข้าเจ้าก็อยู่ข้างนอกนะข้างนอกก็จะทำอะไรกิจกรรมก็มีแต่ปิ้งแต่ย่างเห็นไหมเนี่ยพวกกุ้งพวกอะไรบางช่องก็หมดแล้วบางช่องก็กบหมดพี่น้องฝรั่งแบบเขาเจ้าเห็นแดดเขาเจ้าก็ปิ้งย่างข้างนอกได้ขายดีขนาดเว้ย ขนาดแม่เอมม่าเป็นฝรั่งยังปิ้งย่างข้างนอกเนาะ
เอ็มพูซะ
เอาไข่มาให้แคทก่อนหน่วยนี่ไงไง เห็นไม่เห็นอยู่ในหน้าต่างอยู่ ฟื้นหน่อยนึงแล้วนอนจนถึงเที่ยงเที่ยงครึ่งอ่ะแคทวันเนี้ย ไปน้องออยไปเอารองเท้ากับน้ำหวานแล้ว เราบอกว่า สายนะแคทไม่ใช่ของออยหรอกสายเปรี้ยวเซ็กซี่ของพี่น้ำหวานนี่เรียบร้อยเหมือนออย เออใช่พอดีน้ำหวานก็มี บอกกระดาษนั่น เดี๋ยวยายไป นั่นไงไอ้นั่นน่ะเช็ดไปเลย ผ้าน่ะผ้าของน้ำหวานในสีนั่นดำๆน่ะเออเช็ดรอด เออเช็ดเลยยังไงมันก็จะได้นี้อยู่แล้ว มาย่างกลางสวนดอกไม้ อันสวยๆ กับแม่ลูกอ่อน
อีกแล้ว
อีกแล้ว
ขาประจำ
ค่ะประจำเจ้าเก่าเจ้าเดิมแต่แม่ลูกอ่อนเขากินแบบผู้ดีมากพี่น้องเขากลัวอ้วน กินไปได้คือแม่เอ็มม่าเด้ โอ้ยอย่าเฮ็ดแห้งตายน้ำหวานแม่เฮ็ดค่อยๆดึงสายยางยันดึงไม่ลูก บรมสะแม่ลูกโอ้ยเปิดเป็นบ่เนาะเปิดไม่เป็นก็โทรหาอีเลียนาว่าเปิดยังไง เนี่ย
แม่มันเป็นอะไรอ่ะ
มันเป็นอะไรอ่ะเป็นอะไรอูเบ เออมึงสีดมาหาแม่ดิเนี่ย เออ
Jeg skal må blåse inn mer luft.
ไหนล่ะโอ้ย่า
Ikke ha lufta her.
โอ้
Skal se det.
มาไม่ต้อง
ว่าแต่ใช้อีบาราเทมมาดาวันอิสตาเทมมาสลิก โอ้ย ฟิลิปปาเห็นไหม เออไปเติมลมก่อน ลมมันออกช่องหนึ่งจากคุณสาไปเติมลมให้ อุ้ยเมื่อวาน26นะ น้ำหวานวันนี้24เอานาว่าน่าจะขับรถไปดูน้ำทะเลลืมแล้ว จับกล้องแล้วลืมทุกทีอ่ะ อันนี้น้ำอุ่นอุ่นเกือบร้อนเลยแหละมาจากก๊อกจ้ะเอาไปผสมกับน้ำเย็นให้เอมม่า จะได้ไม่ต้องเย็นมาก ฟิลิปป่าเริ่มร้องแล้วเพราะว่าอยากเล่นน้ำกับเอมม่าเดี๋ยวต้องพาฟิลิปป่าไปวารันดาแล้วไประเบียงข้างบน
โอ้ย
ว่ามันอยากเล่นน้ำกับเอ้ยแล้ว
เอ็มมาเอ้ยแล้วเหรอ
เอออีลาก็เป็นเอ้ยแต่ฮัดอีลาใหญ่กว่า เอาอีกแม่ไปใส่บ่ได้เลยมื้ออื่นนี่ นะแคทว่าจะมาถ่ายรูปด้วยนะพรุ่งนี้กับเพื่อนแต่งตัวอลังหน่อยนะว่าสั้น โอ้ยบ่มีสุดแล้ววะเอาสุดแต่อลังฮะเนาะ เรียกว่าวันอังคารหรือพุธนะเลยบอกว่ามาพรุ่งนี้นะวันนี้เหนื่อย กว่าจะจัดฉากถ่ายได้แต่ละรูปอีก โอ้โห
ใช้พลังเหมือนกันนะ
โอ้ใช้อยู่ใช้ ถ่ายรูปนี่มันเป็นอะไรที่แบบใช้เวลานาน จัดฉากถ่ายว่าซั่นเพิ่นว่า
ถ่ายอยู่ไหน
เนี่ยสวนนี่แหละ <laughs> สวนสาธารณะนี่แหละ
ถ่ายอยู่ตรง
สวนนี่แหละไม่ได้ไปไหนหรอก
ดอกไม้นะ
คือเอามากไงแท้เอ้าแม่บ่ได้เอาให้น้องอยู่ลูกไปให้น้องกินเนี่ยเอ็มมามาเอ็มมารับเอาลูก เอ็มมา ลามักสตรอเบอรี่บ่แม่นตี แม่กินเบิดนะ นอนรถหาสิกิน เอาอีกไหมน้ำหวาน ทะเล ลงมาถึงทะเลกันแล้วจ้ากินปิ้งย่างเสร็จแล้วก็มาเล่นทะเล หนูมาเก็บหาปูหาพาลูกหลานมึงแม่สิเบิงมึงดูนี่โอ้ มีตัวนึง ยิบเอาเลย นั่นล่ะ นี่ได้3ตัวแล้วจ้า
ไม่เหรอ
3ตัวแล้ว เขาได้ปูไหมน่ะน้ำหวาน น้องอยากเอาใส่ด้วยเอ็มม่านะน้องอยากช่วยหนู น้องอยากช่วยเอาใส่
กลับแล้วจ้าใกล้ได้เวลาฟิลิปปานอนแล้วมาทะเลวันละนิดจิตแจ่มใส เอ็มม่าอยากเล่นต่อกันเลยว่าถ้าแม่ไม่ขี้เกียจเดี๋ยวพากลับมาใหม่เลยวางสิล่ะ
เอ็มม่ามาถึงบ้านแล้วฟิลิปปาก็กลับแล้วที่นี่ที่ได้ไปเลาะ กับพออีก พูดแหละไปในหมู่บ้านเอ็นเนสวเกนพูดเลยจ้ะ เอ้า ลาวาไซติ Og tror du om short Emma skal litt from fem med den?
Nei,
Farlig?
Det går bra, det.
Ok. Det er ikke lang. Greit. Ikke nære meg.
แต่พอถนนมันดีแล้วมันก็เร็วจ้ะพี่น้อง อันนี้มันก็ช้า เขาเรียกว่า อะไรเนาะนั่น รุนระเชยแต่เนาะภาษานอร์เวย์รุนระเชยแต่ภาษาอังกฤษจำไม่ได้อีกแล้วจ้ะพี่น้อง โอ้ยภาษาอีสานบ้านแม่มาก็ว่าเกิบล้อเลยเนาะ <laughs> เกิบล้อนะพี่น้องข้างล่างเป็นล้อวันนี้เอม่านะพอเพิ่นไปออกกำลังกายหลายครั้งแล้วไปกับ รองเท้าล้อซะเนาะ เพราะว่าจำซื้อภาษาอังกฤษไม่ได้ มันบอกว่าแม่ถ้าครั้งหน้าพ่อไปบอกเอม่าด้วยนะเอม่าจะปั่นจักรยานว่าซั่นปั่นจักรยานไปกับพ่อนะถ้าไป กลับถึงตรงที่เลี้ยวรถ วงเวียนรถวงเวียนบ่เฮรุนเชอริงเขาเรียกไปนะไปถึงตรงนั้น5ไปถึงนั่นแหละหมู่บ้านเอ็นเนสวเกนที่แม่เอม่ามักไปซื้อของอันนั้น5 กิโลแต่ถ้าไปกลับก็เป็น10 โลจ้ะ ส่วนแม่เอม่าก็อาจจะ รดน้ำดอกไม้จ้ะ หลายวันแล้วไม่ได้รด3 วันแล้วโอ้นี่ไงให้ดูนี่พี่น้อง ให้ดูดอกซีลินแม่เอม่าซื้อมาปลูกปีกายตอนมันลดราคาเห็นบ่อันนี้จะเป็นม่วงแล้วก็จะเป็นขาวข้างนอกเห็นบ่สวยอีกแบบเป็นดอกปีแรก เพราะว่าหอมมันอ่อนเพราะว่าซื้อมาปลูกปีกายเนาะปีนี้ก็ต้องเป็นดอกดอยหนึ่งแต่อันนี้ก็หอมมากก็เริ่มแก่แล้ว ซีลินอันนี้ก็หอม เนี่ย โอ้ยหอมมันอ่อนดอกเล็กๆสีม่วง ม่วงจืดๆจางๆดอกเล็กส่วนอันนั้น ม่วงเหมือนกันแต่ไม่รู้ว่าดอกเล็กหรือดอกใหญ่เท่ากันจะไม่ได้แล้วมาเบิ่งก่อน เห็นไหมอันนี้จะม่วงแต่ม่วงคนละแบบ ม่วงจะคือ ม่วงจะออกสีเทาๆอ่ะคือมันอธิบายยากเนาะแล้วก็ดอกเขาจะใหญ่กว่าเห็นบ่ อันนี้ก็หอมมันอ่อนเหมือนกันแต่ว่าไอ้ดอกเล็กจะหอมกว่าจ้ะ เริ่มแก่แล้วเห็นไหมโดนหน่อยนึงก็ขรุขระขรุขระพุยพายลงแล้วนี่ เริ่มแก่เริ่มเฒ่าแล้ว ส่วนอันนี้ก็เป็น สมบัติแม่ย่าพี่น้องดอกสีชมพูสีสวยมากสีสวยมากจริงๆแต่เพียงแต่ว่าเขาจะดอกไม่ใหญ่ แต่ถ้าเต็มต้นนี้ก็มองดูสวยแต่ว่าแม่มาตัดยอดออกเพราะว่าไม่อยากให้เขาสูงเกินไปอยากให้เขาเป็นพุ่มนะจ๊ะตัด2 ปีแล้วยังไม่เป็นพุ่มเลยอันนี้เนี่ยตัด2 ปีที่แล้วนี่ สวยงามปะจะดอกกล้วยไม้ แม่มาก็เรียกว่าดอกกล้วยไม้นะจะสิเรียกว่าอีหยัง สวยมาก เขาก็สวยของเขานะ สวยคนละแบบนะ ปกติแม่มาจะไม่ชอบสีขาวไม่ว่าจะเป็นบ้านเป็นรถเป็นเฟอร์นิเจอร์เป็นอะไรทุกอย่างจะไม่ค่อยชอบสีขาวเลยแต่ดอกไม้สีขาวนี่แม่มาชอบมากอาจจะเป็นเพราะดอกขาวจริงแต่ว่าจะมีข้างในเป็นสีเขียวอ่อนๆแล้วก็มีเหลืองตรงนี้มันก็เลยมองแบบไม่ใช่ขาวล้วนนะพี่น้องมันก็เลยงาม แม่มาไม่ใช่ผู้หญิงบริสุทธิ์นะก็เลยไม่ค่อยชอบสีขาวนะคะ อันนี้ก็เป็นดอกหญ้าเหมือนคล้ายๆดอกฝิ่นบ้านเรานะพี่น้อง ไม่รู้ว่าดอกหญ้าหรือดอกไม้ มันขึ้นเองแล้วแม่เอมม่าก็เลยใส่ปุ๋ยทุกปีเนี่ย โอ้ยอันนี้มาไม่ทันละบ่เหี่ยวแล้วเนี่ย ฮะ สวย Litt over en time.
Nei.
Nei, det er
Nu drar kvart over 7.
Det
Nå
Det nei,
er
har ni.
ja,
48.
ja,
48.
jeg vet, vi brukte 24 minutter fra SO hjem.
48 minutter.
Ja.
กลับมาแล้วจ้ะกลับมา 2 ทุ่มครึ่ง
Ja. Nei da. Det er snart sommerferie, så jeg kan sove. Ingenting. Ha det.
Trenger du å dusje du, Emma?
อยู่
Jeg dusja jo i går.
Du ser i fjor?
På gymmen i går.
Ja, men i dag da, du sikker?
Ja, men
Men mamma
jeg tenker
ฝรั่งอหย่างบ่มักอาบน้ำเว้ยแต่นายเลยบ่อยากอาบน้ำพี่น้องเลยเถียงแม่บ่อยากอาบน้ำ